สำหรับการมาพัทยารอบนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนสบายๆ ปุณก็มีอีกหนึ่งร้านที่จะแนะนำให้ได้มาเช็คอินกัน Papabeach พัทยา สำหรับร้านนี้นะคะปุณก็มองว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่เหมาะกับสายชิลชอบเที่ยวสไตล์ถ่ายรูป เพราะที่นี่มีมุมให้สำหรับถ่ายรูปเยอะมากๆ เน้นบรรยากาศ outdoor ทั้งหมด โซนด้านหน้ามุมนี้ต้องมาถ่ายเลย ไม่ว่าใครมาต้องแวะถ่ายรูปก่อนเข้า หลังจากเราถ่ายรูปตรงมุมแลนด์มาร์กหน้าร้านเสร็จเราก็เข้ามาภายในร้าน ด่านแรกสุดเราก็จะเจอมุม sea view ด่านแรกเลยมองเห็นทะเล ขาวสะอาดบรรยากาศโล่งโปร่งสบาย แนะนำเลยนะจ๊ะ หากหลายคนมาช่วงเย็นได้ อยากให้มาช่วงเย็นกันดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันหรือว่าก่อนเที่ยงอากาศค่อนข้างร้อนมากๆเลย ที่นี่นะคะทางร้านเขาจะมีเงื่อนไขนิดนึงในการเข้าโซนถ่ายรูปก็คือสั่งเครื่องดื่มหรืออาหารก็ได้1เมนูต่อ1ท่านนะคะ เพื่อนำใบเสร็จไปยื่นให้กับพนักงานในการเข้าใช้พื้นที่โซนถ่ายรูป ซึ่งก่อนสั่งอาหารจะมีน้องพนักงานน่ารักน่ารักมาคอยให้คำแนะนำของเงื่อนไขการ ใช้สถานที่ เพราะฉะนั้นใบเสร็จในการสั่งอาหารมีค่านะคะ อย่าทิ้งเด็ดขาด เพราะมันใช้เป็นหลักฐานในการลงไปถ่ายรูปตามโซนต่างๆนะคะ ซึ่งมุมถ่ายรูปของที่นี่นะคะ มีทั้งมุมรังนก มุมเปลตาข่าย มุมที่พีคมากๆก็คือมุม The Under the Sea และ and the Sea Shell โซนนี้นะคะ เน้นสำหรับสาวหวานเลยทีเดียว เพราะเขาจะเน้นธีมสีม่วงและสีชมพูหวานแหววมากๆสำหรับนางเงือกในอ่างและนางฟ้าเปลือกหอยขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลย ใครมาก็อยากจะมาถ่ายรูปในโซนนี้เป็นธีมสีม่วง ชมพูสด ที่นี่นะคะมีทั้งอาหารคาวหวานเครื่องดื่มและ สำหรับเมนู signature ที่นี่ก็น่าจะเป็นพาผ้าค็อกเทล แต่ปรากฏว่าวันนี้สั่งชาเขียวนะจ๊ะกับ honey toast เพราะว่าไปที่ไหนก็จะชอบกินเมนูนี้ รสชาติเขาก็โอเคนะคะสำหรับ ชาเขียวกับ honey toast ที่สั่งมาโซนเคาน์เตอร์บาร์เครื่องดื่มตรงนี้สามารถแวะถ่ายรูปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโซนที่เราเดินผ่านระหว่างที่เราจะไปโซน Under the Sea ก่อนจบสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุณอยากจะบอกว่าชีวิตมันซับซ้อน อย่าพยายามหาคำตอบ เพราะเวลาที่คุณหาคำตอบให้กับชีวิตอ่ะ ชีวิตมันจะเปลี่ยนคำถามกับคุณทันที เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall.